สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับ แสงสุดท้ายครับ พระอาทิตย์จะมุดดินแล้วครับ นี่ครับ หกโมงยี่สิบ เรามาดูเตาครับ สามร้อย วัตต์ ไฟยังแดงเถือกครับ เอาไว้อุ่นแกงดีมาก นี่นะครับ สามร้อย วัตต์ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์ครับ ดี ซี Direct เหมือนกัน ใช้มาครบหนึ่งปี สภาพก็ยังอึดถึกทนครับ ถ้าไฟแดดดีๆนะครับ ใช้ตัวนี้ต้องการแบบไฟแรงจัด เราก็ใช้คัตเอาต์หลังเต่าตัวเดียวนะครับ เปิดแล้วก็ปิด เวลาจะเลือกเราก็เปลี่ยนปลั๊กเอาครับ สลับปลั๊กนะครับ ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย แล้วก็ สามร้อย วัตต์ตัวนี้นะครับ ที่ใช้อยู่ แต่พระเอกจริงๆเนี่ยคือต้องเป็นตัวนี้ครับ ถ้าเกิดใครดูคลิปก่อนๆนั้น ก็จะเห็นว่าตัวนี้ใช้ทุกวันครับ บันเทิงงานเบางานหนัก ไม่สนร้อยสามสิบกว่าโวลต์ก็ทำงานแล้ว แล้วก็ใช้เบรกเกอร์ตัวเดียวนะครับ ในการเปิดและปิดไฟนะอย่างอย่างเงี้ยเราก็เปิดไฟอยู่ บางทีก็ลืมยกคัทเอาท์ลงนะครับ มันก็หลับคาแดดไปเลย ไม่เสียหายครับ ลืมหลายวันก็ไม่เสียหาย ถึงเวลามันก็ปิดตัวมันเอง อันนี้ก็เลยน้องใหม่ครับ ครบปี ตัวนี้ครบปีฮะ ก็เลยเปลี่ยนฐานเป็นเฟรสฟริ้นสโตน เอาหินจากตากมาทำเป็นฐานเตา ขอบคุณที่รับชมครับ